ห้า สถานที่ที่ควรไปนะครับเมื่อไป Netherlands Netherlands หรือฮอลแลนด์ครับดินแดนกังหัน วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ที่ไม่ควรพลาดนะครับเมื่อเราไปเที่ยว Netherlands หรือฮอลแลนด์นะครับเมืองหลวงของฮอลแลนด์ก็คืออัมสเตอร์ดัมนะครับ ตั้งอยู่บนแม่น้ำอัมสเตลนะครับ แล้วก็มีเขื่อนแดมนะครับกลายมาเป็นอัมสเตอร์ดัมนะครับเมื่อพูดถึงฮอลแลนด์ครับเราจะนึกถึงกังหันลมทิวลิปคลองนะครับ ที่แรกที่เราจะไปชมนะครับก็คือไปที่ซานสคันนะครับก็นั่งรถจากสถานีเซ็นทรัลออกไปไม่นานนะครับไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วแต่ว่า จากสถานีรถไฟจะเดินไปไกลหน่อยนะครับ ก็สถานที่นี้นะครับแนะนำให้ไปช่วงเช้าๆนะครับรอดูพระอาทิตย์ขึ้น คนก็จะไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เดินจากสถานีรถไฟไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับระหว่างทางก็มีทิวทัศน์สวยงามนะครับเราจะได้ภาพ กังหันลมจากหลายๆมุมนะครับจากอีกอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำครับแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะสวยงามมากถ้าหลังเวลาที่ร้านเปิดผมจำไม่ได้ว่าแปดโมงเช้าหรือว่าสิบโมงเช้านะครับคนก็จะเยอะนะครับผมไปช่วงเช้าๆนะครับได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็คนก็น้อยมีเวลาเซตถ่ายรูปสวยๆนะครับรอแสงสวยๆมาแล้วก็ถ่ายพอร้านเปิดนะครับคนก็จะเริ่มเข้ามาคนก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็คึกคืนสนุกสนานครับไปเช้าๆกังหันจะยังไม่หมุนนะครับกังหันจะหมุนตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาเปิดแล้วนะครับจากกังหันนะครับคราวนี้เราก็ไปเราจะไปชมคลองนะครับอัมสเตอร์ดัมนะครับจะเป็นเมืองที่มีคลองล้อมรอบล้อมรอบเลยนะครับการสัญจรไปมาเมื่อก่อนเดินทางโดยทางคลองนะครับข้างๆคลองก็จะมีบ้านสังเกตได้ว่าบ้านที่อัมสเตอร์ดัมนะครับจะเป็นบ้านที่มีขนาดแคบนะครับแคบเพราะว่าภาษีเขาอ่ะยิ่งหน้าบ้านกว้างก็จะโดนภาษีแพงครับส่วนใหญ่บ้านเรือนร้านค้าแถวเนี้ยหน้าก็จะแคบแต่ก็จะสูงสูงแทนนะครับบ้านที่ไม่ควรพลาดก็คือบ้านแอนแอนเฮาส์นะครับคนก็จะต่อคิวเยอะแต่ผมเองเอาไม่ได้ไปเดินแค่เดินชมคลองสวยๆก็ กินเวลาหมดละแล้ว สถานที่หนึ่งที่แนะนำให้ไปก็คือปาเปียโมเลนเฮาส์สถานที่สวยๆก็คือคลองทางฝั่งใต้นะครับ South Canal Ring นะครับสวยงามก็จะเลือกล่องเรือหรือว่าเดินชมหรือว่าขี่จักรยานก็ได้นะครับต่อไป เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ Rijksmuseum นะครับแนะนำให้ไปดูงานศิลปกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นแวนโกะหรือแรมแบรนด์นะครับแรมแบรนด์ก็เจ้าของเนี่ยครับ ที่แสงแบบแรมแบรนด์ครับสามเหลี่ยมวันนี้จัดแสงแบบแรมแบรนด์นะหรือว่าจะเป็นแวนโกะนะครับแล้วก็ภาพที่ชื่อดังก็คือ Night Watch นะครับ Night Watch นะครับก็เป็นภาพชื่อดังที่อยู่ที่ Rijksmuseum นี่เองนะครับข้างๆ Rijksmuseum นะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับขาถ่ายรูปก็คือไปถ่ายรูปป้าย I Love Amsterdam นะครับลำดับที่สามก็คือพิพิธภัณฑ์ Rijksmuseum นะครับและอันดับที่สี่ก็คือป้าย I Love Amsterdam นะครับอยู่ข้างๆ Rijksmuseum อันดับที่ห้านะครับก็คือ Red Light District นะครับก็คือย่านโคมแดงที่ อัมสเตอร์ดัมนะครับก็คือเป็นย่านบันเทิงนะครับ อยู่ริมคลองนะครับก็ ตอนหัวค่ำนะครับคนก็จะไปค่อนข้างพลุกพล่านนะครับแล้วก็จะมี แสงสีให้ดูนะครับมีโชว์ให้ดูลองไปเดินดูนะครับก็คึกครื้นนะครับไม่ไม่ควรพลาด สถานที่ที่อยากแนะนำอีกก็คือ Rembrandt Square นะครับ หรือว่า Rembrandt Plein นะครับ ก็จะมีสถานที่ที่โชว์งานศิลปะนะครับ แล้วก็ Starbucks แถวนั้นก็สวยงามนะครับ ย่าน Rembrandt Square นะครับ ใกล้ๆแถวนั้นก็จะเป็นออฟฟิศของ booking dot com นะครับ อีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราเรามาถึงอัมสเตอร์ดัมนะครับ นั่นก็คือสถานีรถไฟนะครับ Central Station นะครับ ก็จะไปไหนมาไหนในอัมสเตอร์ดัม ถ้าไปทางรถไฟก็ต้องมาที่นี่นะครับ ก็สถาปัตยกรรมของสถานีรถไฟนี้ก็สวยนะครับ ห้า สถานที่นะครับในอัมสเตอร์ดัมก็คือกังหันคลอง แล้วก็พิพิธภัณฑ์ Rijksmuseum นะครับ แล้วก็สวนสาธารณะข้างๆ Rijksmuseum แล้วก็ป้าย I Love Amsterdam นะครับ สุดท้ายก็คือ Red Light District นะครับ ย่านโคมแดงนะครับ คราวนี้เราไม่ได้พาไปชมทิวลิปนะครับ วันนี้เรามาแนะนำที่เที่ยวง่ายๆ ห้า ที่นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ